เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมนายถิรวุฒิอุปฐากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสตรีระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบสี่ ในวันนี้นะครับกระผมจะมานำเสนอผลงานที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินงาน ซึ่งในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นได้ว่า มีกิจกรรมมากมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานประดิษฐ์นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยกระผมนะครับจะนำผลงานที่เราใช้ความรู้และความสามารถมาเพิ่มเป็นมูลค่า และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินงานครับ ผลงานชิ้นนั้นนะครับก็คือ STRN Dancer Team ครับ STRN Dancer Team ได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยในช่วงแรกนะครับ จะเป็นการรวมตัวกันของนักเรียนที่มีความรู้ มีความสามารถและมีศักยภาพในด้านของการแสดงที่มารวมตัวกัน เพื่อออกทำการแสดงหารายได้ระหว่างเรียน และได้มีการทำการแสดงต่อมาเรื่อยๆ จนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ในงานเทศกาลเปิดเมืองระนองท่องอันดามันครับ รูปแบบการแสดงของ STRN Dancer Team นะครับ จะมีทั้งรูปแบบ Temporary Dance Thai Modern Dance และนาฏศิลป์ไทยครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าจากการทำกิจกรรม เราสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินงานได้อย่างไรนะครับสำหรับในห่วงของความพอประมาณ เรามีการแบ่งเวลาในการทำกิจกรรม และแบ่งเวลาในการเรียนให้มีความเหมาะสม และไม่ส่งผลกระทบต่อกัน ในการลงทุนในการทำงานแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะลงทุนให้คุ้มค่ากับผลตอบแทนที่เราจะได้มา แล้วก็มีความยั่งยืนในการทำกิจกรรมต่อไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความเหมาะสมในการเลือก การแสดงนะครับให้เหมาะสมกับนักแสดง เพราะว่าในการแสดงแต่ละชุดนะครับ เราก็จะมีนักแสดงที่มีช่วงวัยแตกต่างกัน ซึ่งบางครั้ง การแสดงบางอย่างเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อนักแสดงได้หากเกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการเลือกการแสดงที่เหมาะสมนะครับสำหรับนักแสดง ในห่วงของความมีเหตุผลนะครับ ที่เราได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับ เพราะหนึ่งเราต้องการที่จะให้นักเรียนนะครับ มีรายได้ในระหว่างเรียน เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวนะครับ และนอกจากนั้นยังเป็นการร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของไทยอีกด้วยครับ ในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันนะครับเรามีการวางแผนในการทำงานทุกครั้งนะครับ คือเราจะต้องมีการกำหนดจุดเป้าหมายว่าในการที่เราจะออกไปทำการแสดงในแต่ละครั้ง งานนั้นเขามีจุดประสงค์เพื่ออะไร และเราจะนำการแสดงชุดไหนออกไปนำเสนอ และกลุ่มเป้าหมาย ผู้ชมที่จะมาชมการแสดงของเรา คือกลุ่มเป้าหมายใด เราจะได้เลือกการแสดงของเราออกไปนำเสนอได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ เราจะต้องมี การตรวจสอบความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ในการแสดงชุดการแต่งกายก่อนที่จะออกทำการแสดงทุกครั้งเพื่อความสมบูรณ์แบบของการแสดงนะครับหลังจากที่เราทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีการสำรวจความพึงพอใจนะครับโดยวิธีการไปสัมภาษณ์จากผู้ที่มาชมการแสดงนะครับวิธีการสอบถามนะครับและก็หากเกิดความผิดพลาดในการแสดงชุดใดหรือมีข้อมีการแนะนำจากผู้ที่ได้ชมการแสดงเราก็จะนำมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแล้วก็พัฒนาการแสดงของเราให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับและหลังจากมีการแสดงทุกครั้งนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าเราจะได้การเราจะได้มีรายได้จากการที่เราออกไปทำการแสดงนะครับทางทีมของเรานะครับก็จะมีการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไว้เป็นกองกลางเพื่อใช้ในการที่จะ ปรับปรุงหรือก็พัฒนาชุดการแสดงใช้ในการซื้อเครื่องสำอางในการแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็รายได้อีกส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งให้กับนักแสดงในทีมเนี่ยจำนวนเท่าๆกันซึ่งนักแสดงในทีมเนี่ยก็จะแบ่งรายได้ที่ตนเองได้จากการแสดงในแต่ละครั้งเนี่ยไปฝากไว้กับธนาคารโรงเรียน เป็นส่วนหนึ่งเพื่อเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับหรือว่าในยามที่เราจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับจะได้ไม่ต้องลำบากครอบครัวไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับเราสามารถนำเงินที่เราเก็บเอาไว้จากการออกไปแสดงเนี่ยมาใช้ ในการในความจำเป็นนั้นได้แล้วก็แบ่งมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนอกจากนั้นนะครับทั้งหมดทั้งสามห่วงที่เราได้กล่าวมานะครับก็จะอยู่ภายใต้ของเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะครับนั่นก็คือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมในด้านของเงื่อนไขคุณธรรมนะครับ STRN Dancer Team นะครับมีการทำงานกันเป็นทีมเราใช้หลักการง่ายๆนะครับในการที่ทำงานกันเป็นทีมให้ประสบผลสำเร็จนั่นก็คือคุณธรรมทั้งแปดประการครับ ได้แก่ความประหยัดความซื่อสัตย์นะครับการตรงต่อเวลาความสามัคคีความขยันความอดทนความมีวินัยมีความสุภาพมีความสะอาดและความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับในเรื่องของเงื่อนไขความรู้นะครับนักแสดงทุกคนนะครับจะต้องมีความรู้ในด้านของการแสดงมีความรู้ในด้านของดนตรีสามารถที่จะรู้ถึงความหมายของท่ารำนะครับสามารถที่จะวิเคราะห์เพลงเพื่อที่จะคิดเป็นการแสดงได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะต้องมีความรู้ในด้านของศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับคือทางทีมของเรานะครับจะมีการลงพื้นที่นะครับไปหาปราชญ์ชาวบ้านนะครับหาภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบค้นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับสืบค้นถึงประวัติความเป็นมาว่าในพื้นที่ในท้องที่นั้นๆเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและเราก็นำข้อมูลที่เราได้จากการที่เราลงไปสำรวจนะครับมาทำมาประดิษฐ์เป็นการแสดงท้องถิ่นอย่างเช่นในจังหวัดระนองนะครับมี มีแร่เป็นจำนวนมากนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยมีมีอาชีพในการร่อนแร่นะครับเราก็นำข้อมูลตรงนี้ครับมาประดิษฐ์เป็นการแสดงร่อนแร่ซึ่งก็เป็นการแสดงที่สามารถที่จะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของท้องถิ่นและก็ชุมชนนั้นๆได้นะครับและจากทั้งหมดนะครับจากทั้งสามห่วงและสองเงื่อนไขนะครับก็จะส่งผลให้เกิดความยั่งยืนนะครับไปถึงมิติของด้านสิ่งแวดล้อมนะครับนั่นก็คือเรามีการที่ใช้วัสดุธรรมชาตินะครับวัสดุที่เหลือใช้นะครับที่มีอยู่มากในท้องถิ่นนะครับมาทำเป็นอุปกรณ์ในด้านของการแสดงนะครับอาจจะใช้มาทำเป็นชุดการแสดงเพื่อใช้ในการแสดง ในในบางส่วนนะครับแล้วก็ในเรื่องของชุดการแสดงเนี่ยครับเราก็จะมีการนำมาแมทกันนะครับบางครั้งชุดนี้อาจจะใช้ในการแสดงชุดนี้อีกชุดหนึ่งใช้ในการแสดงอีกชุดหนึ่งเราก็นำชุดทั้งสองการแสดงเนี่ยมารวมกันเพื่อที่จะให้ได้ เป็นชุดการแสดงชุดใหม่อีกชุดหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นการลดรายจ่ายในการ ซื้อชุดอันนี้ไปได้ไปได้เยอะนะครับในเรื่องของมิติวัฒนธรรมนะครับเรามีการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมการแสดงของไทยนะครับมีการนำวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนะครับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นมาทำเป็นการแสดงเพื่อชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับในด้านมิติของสังคมนะครับเรามีการสร้างปฏิสัมพันธ์พบปะกับคนในในชุมชนนะครับแล้วก็มีการรู้จักทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับมีการปลูกฝังความสามัคคีมีความช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับทางทีมของเรานะครับยังได้มีการออกไปสอนน้องๆน้องๆที่เขาเป็นวงดนตรีที่อยู่ต่างอำเภอนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ เผยแพร่ความรู้นะครับในด้านของศิลปะวัฒนธรรมในด้านของการแสดงเนี่ยให้กับ เครือข่ายของเราด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้น นะครับในด้านของมิติของวัตถุนะครับเรามีการ มีการหารายได้ระหว่างเรียนนะครับในการที่เราออกไปแสดงตามงานต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยลดภาระของครอบครัวนะครับแล้วก็มีการบริหาร สมาชิกในทีมจะมีการบริหารจัดการเงินนะครับแล้วก็มีการ รู้จักที่จะมีนิสัยรักการออมนะครับซึ่งจากการทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับเราก็สามารถพัฒนาบุคลากรในทีมของเราได้นะครับในเรื่องของความสามารถในด้านของการแสดงความกล้าแสดงออกนะครับซึ่งวันนี้กับผมก็มีตัวอย่างที่จะให้เห็นถึงบุคคลที่เข้ามาทำกิจกรรมของเราแล้วก็มีการพัฒนาตนเองแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อก้าวที่ดีขึ้นนะครับก็คือเมื่อคืนนะครับหากใครได้ดูช่องเจ็ดนะครับก็คือมีการถ่ายทอดสดการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับนางสาวสุนิสาเกตแก้วนะครับเป็นนักแสดงของ STRN Dancer Team นะครับซึ่งเมื่อคืนก็ได้ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นพี่อีกมากมายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยไปเป็นไปเรียนเป็นดีไซเนอร์นะครับในเรื่องของการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งก็กำลังจะออกรายการทอฟ้าผ้าไทยนะครับซึ่ง ผลสำเร็จเหล่านี้นะครับก็ได้มาจากการพัฒนาแล้วก็จากการเข้าร่วมกิจกรรมของ STRN Dancer Team ครับ กรรมการมีอะไรสงสัยเชิญถามได้เลยครับ
เอาล่ะอ่ะอันนี้เราเริ่มทำตั้งแต่ปีสี่แปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ปีสี่แปดเนี่ยใช้หลักปรัชญาตั้งแต่แรกเลยไหม
คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่คือเราเป็นเป็นการเริ่มรวมตัวกันนะครับ คือเรามีการเริ่มรวมตัวกันมาจากนักเรียนกลุ่มเล็กๆ แล้วก็มีการพัฒนาขยายต่อมาเรื่อยๆครับ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาใช้ ในการจัดทำ เป็นทีมเนี่ยครับ
รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมากครับ เพราะว่าเวลาที่เราหลังจากที่เราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานแล้วเนี่ยในการทำงานของเราอะครับก็จะมันมันจะเป็นเป็นการทำงานที่มีระบบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงนี้จะสามารถพัฒนาศักยภาพของ นักเรียนนักแสดงในทีมเนี่ยให้รู้จักที่จะ คือมีความพอเพียงอะครับมีคือเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะต้องใช้คือมีเหตุผลมีความพอประมาณ เราสามารถที่จะแบบว่า นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยครับ
เกิดกับตัวเราเองเกิดอะไรบ้างกับตัวเราเองเลยเนี่ย
สำหรับตัวแบงค์เองนะครับแบงค์เองเนี่ยทำกิจกรรมคือหลายอย่างมากนะครับที่โรงเรียนเนี่ยในเรื่องของการแบ่งเวลาในเรื่องของความพอประมาณตรงนี้เราก็นำมาปรับใช้กับตัวเอง ในเรื่องของความมีเหตุผล เราก็สามารถที่จะนำมาใช้กับตัวเองได้ว่า เราเนี่ยทำสิ่งนี้ไปเราทำไปเพื่ออะไรทำไปแล้วเกิดอะไรบ้างผลที่เราได้รับตอบแทนคืออะไรเนี่ยครับเราเราสามารถนำมาปรับใช้ได้ครับ
เมื่อกี้รู้ว่ามีการมีรายรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่อยากรู้ว่ามีการจัดทำบัญชีไหม
ในด้านของจัดทำบัญชีมีครับเพราะว่า คือรายรับเนี่ยครับอย่างที่แบงค์บอกนะครับก็คือเราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเราแบ่งเป็นของกองกองกลางก็คือของทีมแล้วเราก็นำไปฝากไว้กับธนาคารโรงเรียนนะครับก็จะมีสมุดบัญชีของที่เป็นของ ของทีมนะครับแล้วก็เวลาที่เรา จะเบิกใช้ในส่วนของกองกลางเนี่ยเราก็จะมีรายรับรายจ่ายได้อย่างชัดสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะเรามีมีสมุดบัญชีอะครับใช่ครับแล้วก็ในส่วนของที่ให้แบ่งให้กับสมาชิกในทีมเขาก็จะมีการแบ่งไปฝากกับธนาคารโรงเรียนเพื่อเป็นบัญชีส่วนตัวของเขาเองอะไรประมาณนี้ครับ
ถามน้องแบงค์หน่อยนะคะ จากที่น้องแบงค์เรลลี่เมื่อวานนะคะเห็นเห็นเกร็ดความรู้ตรงไหนที่จะไปปรับปรุงพัฒนา STRN Dancer Team ของหนู ให้สู่ความยั่งยืน แล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ
ครับจากการที่แบงค์ได้ แรลลี่เมื่อวานนะครับสิ่งที่จะนำมาพัฒนา STRN Dancer Team ของแบงค์ต่อไปนะครับก็คือ อย่างที่ได้ดูเนี่ยครับในแต่ละฐานการเรียนรู้ที่ได้เข้าไปเมื่อวานเนี่ยครับเขาจะมีการเหมือนกับ ไปเข้าร่วมกับชุมชนนะครับมีการปฏิสัมพันธ์กับชุมชนเพื่อที่จะให้มีเครือข่ายในการทำกิจกรรมเนี่ยครับเพิ่มมากออกไปเรื่อยๆนะครับในส่วนที่แบงค์คิดเอาไว้ก็คือว่าเราอาจจะไป มีโรงเรียนอาจจะมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายที่เราจะสามารถออกไปไปสอนในเรื่องของทักษะการแสดงความกล้าแสดงออกอะไรพวกนี้ครับในเรื่องของนาฏศิลป์ที่เรามีความรู้มีความสามารถเนี่ยให้มีเครือข่ายของโรงเรียนเนี่ยขยายมากไปมากยิ่งขึ้นนะครับในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้กิจกรรมเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืนครับ
แรงบันดาลใจนะคะจากการทำโครงการ STRN Dancer Team เอาของตัวน้องก่อนก็ได้ค่ะ
ด้วย แบงค์เองเนี่ยเป็นคนที่มีใจรักในด้านของการแสดงอยู่แล้วก็คือมีความชอบในเรื่องของการแสดงการเต้นการรำอะไรพวกนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยชุมชนที่แบงค์อาศัยอยู่เนี่ยครับก็คือจะมี เขาเรียกว่าเป็น ชาวบ้านที่เขาไม่ได้เป็นคนระนองแท้ๆครับจะมีชาวบ้านที่มาจากนครศรีธรรมราชจากสุราษฎร์ธานีอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมีในเรื่องของศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ซึ่ง เด็กในในชุมชนส่วนนั้นนะครับก็จะเหมือนกับจะมีการได้รับการปลูกฝังในเรื่องของการแสดงในพวกนี้ครับมาตั้งแต่เด็กๆพอโตขึ้นมาก็ถึงเหมือนกับว่าคือทำให้เรามีใจรักในด้านของการแสดงแล้วก็มีความชอบเราก็อยากที่จะทำตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเราได้ทำแล้วเรามีเรามีรายได้เป็นของตัวเองเราสามารถที่จะหาเงินเงินเป็นของตัวเองได้มีเงินเก็บมีเงินใช้ในชีวิตประจำวันไม่ต้องไป เดือดร้อนครอบครัวครับ
อีกข้อนะคะ เออปิ๊งเลย อ่าน้องเบ้งนำน้อมนำหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปขยายผลจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไรคะ
จากการนำ หลักความคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปขยายผลจากรุ่นสู่รุ่นนะครับก็คือ STRN Dancer Team ของเรานะครับจะมีการคัดเลือกนะครับมีการรับสมัครนักเรียนที่มีใจรักมีความสามารถในด้านการแสดงเนี่ยเข้ามาอยู่ในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่า แบงค์เองเนี่ยถ้าเกิดแบงค์เข้าเรียนที่โรงเรียนสตรีเนี่ยตอนม สี่นะครับก็เริ่ม ได้เข้าร่วมโครงการนี้พอหลังจากนั้นเราก็ได้มีการเราก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นพี่มาสู่เราพอหลังจากนี้มีน้องๆรุ่นใหม่เข้ามาเราเองที่เป็นรุ่นพี่ก็จะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ที่เรามีเนี่ยครับให้กับน้องๆในรุ่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
มีกี่คนคะ
นักแสดงในทีมตอนนี้มีประมาณยี่สิบคนนะครับ
มันเกี่ยวกับชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับ
คนละส่วนกัน
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกลุ่มที่ มีความสนใจในด้านของการแสดงคืออาจจะมีอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาครับแกจะ ท่านจะคอยหาคือเวลามีงานที่เขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะติดต่อผ่านมาเราก็จะออกไปทำการแสดง
คือการแสดงนี้ไม่ใช่มีเต้นอย่างเดียวมีนาฏศิลป์ด้วย
ใช่ครับเรามีมีการแสดงที่หลากหลายครับ
วัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้งกลุ่มนี้คืออะไรคะ
วัตถุประสงค์หลักก็คือเราอยากที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีรายได้ในระหว่างเรียนครับ
เอ่อที่น้องบอกว่าเมื่อกี้มีการไปนำเอาอะไร พวกภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าพวกในของท้องถิ่นเนี้ยมาออกแบบเป็นการแสดงอยากจะ หมดเวลาค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ